คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
ดีค่ะ สวัสดีเพื่อนเพื่อน FC ช่องต้อมพารวยทุกท่านนะคะ วันนี้ต้องมีแนวทางหวยมาเลนะคะ งวดประจำวันที่ 27 เดือนมีนามาฝากนะคะ ชุด 3 ตัวเน้นๆเนาะก่อนอื่นเรามาดูของวันที่ 24 กันนะคะ ผลออก 011 นะคะเพื่อนๆแล้วก็ 94 นะคะ ชุดเลข 3 ตัวหลุดนะคะเพื่อนๆเสียดายมากๆนะคะ หลุดนะคะต้อมไม่ได้มีเลขเบิ้ลให้เพื่อนๆเลยนะคะงวดประจำวันที่ 24 เนาะเสียดายนะคะ เรามาตามกันต่อของวันนี้นะคะต้อมมีมาฝากเพื่อนๆ 10 ชุดนะคะ ไปเริ่มดูตัวแรกกันเลยค่ะ เพื่อนๆคะมี 015 นะคะ 069 182 203 381 387 437 644 781 ตัวสุดท้ายก็คือ 981 นะคะเพื่อนๆ แล้วเพื่อนๆอย่าลืมซื้อตัวกลับด้วยนะคะ อย่าลืมตัวกลับเนาะวันนี้ เรามาลุ้นกันนะคะว่าชุด 3 ตัวมาเลยเราจะแตกไหมเข้าแบบตัวกลับก็ยังดีนะคะเพื่อนๆต้อมขออวยพรให้เพื่อนๆ FC ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะรวยๆเฮงๆปังๆนะคะ ถูกหวยเพื่อนๆอย่าลืมแบ่งเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญด้วยนะ